สวัสดีครับ คลิปที่2สำหรับ คืนนี้ นะฮะเราจะอยู่กับ Double Eagle นะครับ ทีนี้ จะไม่ทำคลิปประกอบกับให้ดูก็ไกลอยู่นะฮะก็ <laughs> เดี๋ยวจะโดนด่ามาว่าเฮ้ยสอนถอดและแกะดูภายในแล้วแล้วมึงไม่สอนประกอบว่า <laughs> เอาครับมาประกอบกัน ง่ายๆเลยนะครับ ง่ายๆเลย อันดับแรกนะครับ ก็ วางเฟืองก่อนนะฮะ คือชิมทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ตัวชิมเนี่ยเขาเรียกว่าชิมไอแผ่นเนี้ย เรียกแผ่นชิมนะครับ เอาไว้ ปรับระดับความสูงความต่ำของเฟืองให้มันหมุนและฟันมันกัดกันครบตามรอบที่เหมาะสมนะครับ ก็อันดับแรกเลยแล้วก็วางเฟือง วางชิม ผมจะไม่ยุ่งอะไรนะ ผมจะ เอาทุกอย่างประกอบกับตามสเปคเดิมของโรงงานนะครับ ก็ วางตัวพยายามอย่าจับโดนพวกบอร์ดมากนะครับ จับที่มันไม่มีวงจรนะครับ พวกเซ็นเซอร์เนี่ยผมก็จะพยายามจับแบบ ขอบๆนะขอบๆแบบนี้ ทีนี้ เราก็จะประกอบกับทุกอย่างให้เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ เสียบวงจรทุกอย่างเข้าในซ็อกเก็ตนะแบบนี้นะครับ มาแบบนี้นะ เหมือนตอนที่เราแกะออกมาเลย ทีนี้ เราวางตามนี้ นะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะใส่เฟืองล่าง เรามาดูที่ anti reverse ก่อนนะครับ วางเจ้าตัว anti reverse ลงไป มันจะต้องทำหน้าที่ แบบนี้นะครับ เอาไว้เบรกเฟืองนะครับ anti reverse เสร็จปุ๊บ ทำการประกอบลูกสูบ ทุกอย่างกลับมาให้อยู่ในตำแหน่งแบบเดิมๆแบบนี้นะครับ เช็คลูกสูบว่ามันอยู่ในร่องไหมนะครับ ทุกอย่างอยู่ในร่อง กระบอกลมลงร่องนะ หมุนเฟือง ประมาณนี้นะครับ หมุนเฟืองให้เฟืองกับลูกสูบชนตูดกันแบบนี้นะใส่สปริง triple plate นะครับ triple plate ก็คือตัวนี้ครับก้านธงตัวนี้สีเหลืองๆเนี่ยเขาเรียก triple plate นะอันนี้เรียกของ nozzle ประกอบกับเข้ามานะฮะใส่สปริง triple plate ปึ๊บโชเดะอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราจะวางเฟืองล่าง เทคนิคง่ายๆเลยนะฮะหาหนังถุงรัดแกงเนี่ยหนังยางเนี่ย นะ ง่ายๆนะฮะเทคนิคง่ายๆให้ไว้ทุกคลิป แบบนี้แล้วก็รัดแบบนี้นะอ้อมวนมาล็อกแบบนี้นะล็อกแบบนี้ ไกมันเด้งไกมันดีดนะไกมันดีด ชิมทุกอย่างให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ชิมอยู่ในตำแหน่งเดิมทุกอย่าง วางลงตามร่อง นะ แบบนี้หลักการทำงานก็คือมอเตอร์นะมอเตอร์จะเข้ามาแบบนี้ พอมอเตอร์ได้รับพลังงานจากการกดไกใช่ไหมครับไฟครบวงจรมอเตอร์หมุน มอเตอร์หมุนมาหมุนทดเฟืองตัวแรกนะครับเฟืองล่างเขาเรียกเฟืองล่างนะเฟืองล่างหมุนนะพอหมุนปุ๊บสังเกตดูนะฮะระบบกลไกคือเฟืองกลางหมุน เฟืองล่างหมุนเฟืองตัวใหญ่นะครับเฟืองตัวใหญ่หมุนตามรอบเฟืองตัวกลางตัวนี้มาหมุน เฟืองตัวกลางของเฟืองบนนะครับเฟืองบนหมุนตามรอบ อันนี้ออกก่อนหมุนตามรอบนี้ลองสังเกตดูนะครับ เตะที่ลูกสูบตรงนี้นะเกิดอะไรขึ้นครับ เตะที่ลูกสูบเห็นไหมสังเกตดู พอลูกสูบหมุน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 พอครบตำแหน่งที่16ฟัน เห็นไหมเกิดอะไรขึ้น ปุ๊บหลุดนะนี่จังหวะหลุดนะเฟืองหลุดไม่มีฟันละ ลูกสูบดีดกลับฟืบเห็นไหมมันมาดูดลมนะมันมาดูดลมนะตัวนี้มีโอลิงอยู่ ตัวนี้คือโอลิง นะครับพอมันดูดลมเสร็จปุ๊บมันดันกลับ ด้วยแรงของเจ้านี่ครับ มันดันกลับด้วยแรงของสปริง รอบมันก็จะหมุนปึ้งแบบเนี้ยเหมือนลูกสูบรถนะฮะ อัดลมอัดลมไปเรื่อยๆเวลาเรากดไกยิงนี่คือหลักการทำงานของปืนไฟฟ้านะประมาณนี้ โอเค ก็แค่นี้นะแล้วก็ ประกอบทุกอย่างกลับ วางแบบระมัดระวังนะครับ แล้วก็ กด ชุดด้านไกล กดทุกอย่าง ดัน triple plate ตัวนี้ นะครับ ดัน triple plate ด้านหน้าดัน anti reverse ด้านหลัง นี่ เข้าบล็อก เข้าล็อกทุกอย่างเช็คนะหัว nozzle วิ่งดีดปกติ ทำการ ล็อก เกียร์บล็อกไว้ก่อนตัวหนึ่ง นะ ล็อกไว้ก่อนตัวหนึ่ง แล้วก็ถอดหนังยางออกครับ ถอดหนังยางออกมา ขันล็อก นี่แบบนี้ครับ ก็วางน็อตตัวยาวครับน็อตตัวยาวจะอยู่ฐานด้านล่างหมดเลย น็อตตัวยาวนี่นะครับ1 2 3 4 5นะน็อตตัวบนนะตัวสั้น1 2 3แล้วก็4นะครับ ทีนี้เราก็ไล่ขันน็อตทุกตัว ให้เข้า ในตำแหน่งแบบประมาณ ก็คือตึงมือนะครับแต่อย่าตึงมากนะอย่าตึงมาก เดี๋ยวตอนที่มาถอดอีกรอบนึงจะถอดยาก สมมติว่าเราถอดมาเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนหัวแบริ่งเปลี่ยนอะไรก็ช่างเปลี่ยนอะไรภายในนะฮะหรือว่าถอดมาเพื่อเรียงชิมถอดมาเพื่อเช็คภายในว่าทุกอย่างปกติดีไหมแล้วก็ประกอบกลับก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับถ้าประกอบเกียร์บล็อกของยี่ห้อ Double Eagle กับ เช็คย้ำนะครับย้ำทุกตัว โอเค ทุกตัวแน่นแล้วก็ถ้าไม่ยาก ถ้าจะให้ง่ายก็ประกอบทุกอย่างนะครับ ให้มันสมบูรณ์แบบไปเลยก็ได้ครับ เราจะมีปัญหากับเจ้านี่แหละครับนี่ อ่ะ ใส่เข้าไปแล้วบิดครับนี่ คือตอนที่มันอยู่ในตำแหน่งขวางนะครับ นี่ก็คือตำแหน่งที่มันอยู่ในบล็อกขวางแต่ถ้าเกิดเราจะเอาออกก็คือเราบิด กดนะกดนิดนึงแล้วก็บิดให้มันอยู่ในตำแหน่งขวางเกียร์แบบนี้แล้วถึงจะเอาท้ายแบริ่งออกมาได้ว่าเนี่ยเป็นการประกอบทุกอย่างแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วก็ ต่อไปครับ นี่ฮะ จุดที่หินที่สุดของเราก็คือไอเนี่ยแหละ ด้านไหนเป็นซ้ายหรือเป็นขวาวะเนี่ย <laughs> โอเค ถ้าจำไม่ผิดนี่อยู่ฝั่งนี้นะ ครับ หาหัวกับหาหางก่อน อันนี้คู่นี้ ตัวนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่คู่กันถูกต้อง ผมถึงว่า เราถึงต้องใช้น็อตนะฮะ ไม่ใช้น็อตใช้เมจิในการ mark จุดหัวเฟืองหัวน็อตไว้อย่างนี้นะฮะ โอเค นี่ เราใส่คู่นี้ก่อนเราใส่เฟืองหมุนซ้ายขวาก่อนได้ครับกดแค่กดนะแล้วก็ เจ้าตัวนี้ นี่ตัวนี้คือตัวหมุน triple plate นะครับ จุดนี้คือจุดที่ ต้องประกอบให้ถูกนะครับถ้าประกอบไม่ถูกโหมดมันจะเพี้ยนมากเลยนะฮะ อีกฝั่งมา semi อีกฝั่งไป auto เนี่ย วิธีการก็นี่ฮะใส่เจ้าตัวนี้ก่อน หมุนมาให้มันอยู่ในบล็อกในบล็อกในบล็อก จริงๆมันต้องใส่แผ่นนั้นกันครับ ขออนุญาตนะฮะ ต้องค่อยๆออกก่อน เหมือนเดิม ต้องใส่ตัวนี้ก่อน นี่ฮะมันต้องใส่ตัวนี้ก่อน อ่ะได้ละ อ่ะประมาณนี้ครับใส่บล็อกตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะใส่ ทางนี้ ถามว่าผมเป็นมือใหม่ไหมสำหรับเกียร์ตัวนี้ใหม่นะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งแกะครั้งแรกเหมือนกัน นี่ฮะ จำบล็อกลูกศรที่เรา mark ตอนแรกได้ไหมนะครับเนี่ยมันกระโดดข้ามไปฟันหนึ่งใช่ไหม เราพยายามหมุนตัวนี้ครับเคลียร์ตัวนี้ นี่ บล็อกนี้ล็อกนี้ล็อกนี้ เห็นไหม บล็อกนี้ ตรงกันแล้วนะ ทีนี้ เราก็มาพลิกดูฝั่งนี้ เช็คอีตัวนี้ก็ต้อง นี่ฮะ บล็อกนี้โอเค ได้แล้ว ทีนี้ถ้าเกิดมันมีตัวนี้ล็อกตัวนี้มันจะไม่หลุดออกมาแล้วนะครับมันก็จะอยู่ในบล็อกคู่ของมัน เสร็จปุ๊บยังไงต่อ อันนี้จะใช้เวลาเยอะนิดนึงนะฮะแล้วก็ นำสายไฟมาร้อยออกมาด้านหลังแบบนี้นะแล้วก็ใส่สายไฟลงตรง body แบบนี้นะครับ ขยับ ทุกอย่าง ให้ลงไปในบล็อกแบบนี้ นะฮะแล้วก็ ไอตัวนี้ ไอตัวที่ถอดยากๆเนี่ยตัวนี้ <laughs> นะครับเสียบสลักเข้ามาก่อนฝั่งนี้ ล็อกมันไว้ล็อกมันไว้เหมือนเดิมครับเสียบเหล็กเหมือนเดิมเวลาขันจะให้มันแน่นก็ต้องเสียบเหล็กเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับแล้วก็สลัก body สลักกลาง body เข้ามา อันนี้สำคัญละ จำได้ไหม ตัวปรับโหมดตัวนี้มีเดือยอยู่นะครับก็วางให้ตรงตำแหน่ง ลักษณะวางก็ตามนี้เลยครับ อยู่ที่ safe นะฮะอยู่ที่ safe ที่เรา mark ไว้นะ มันจะลงบล็อกพอดีแล้วก็ขัน ตัวนี้ ขันหกเหลี่ยมล็อกเอามือกดไว้นะครับ โอเค พลิกมาฝั่งนี้ PM บอกชิปหายละ ตากล้องบอก ถึงเวลา ได้ซ่อมได้แต่งแล้วก็ต้องมา mark นี้อีกนะฮะ เอาเทคนิคง่ายๆไปใช้นะครับเราก็บ้านๆนะเห็นไหมซ้ายขวา คือที่เราต้อง mark เพราะว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย ถ้าเราปรับ safe มันก็จะต้องตรงกันนะพอเราปรับ semi สังเกตเห็นว่าเห็นไหมนี่ก็อยู่ในตำแหน่ง semi พอเราปรับ auto มันก็ต้องอยู่ในตำแหน่ง auto ตำแหน่งเดียวกันนะครับเฟืองฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้องให้ได้แบบนี้นะครับ คือผมก็ ไม่ได้มั่วนะแต่ผมจากประสบการณ์ที่เราทำปืนอยู่บ่อยๆนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ ต่อไปนะครับใส่สลัก ปลดแม็กนะครับฝั่งนี้ แล้วก็พลิกมาฝั่งนี้ใส่สปริงก่อน แล้วก็ใส่ตัวปุ่มปลดแม็กให้ตรงบล็อกแบบนี้นะครับ แบบนี้กด หกเหลี่ยมตัวเล็กมาหมุน เอาให้ตรงนะครับ ตรง ถ้ามันขันเกลียวไม่เข้าอย่าไปฝืนนะครับเดี๋ยวน็อตมันจะหวานดังนั้นก็ ต้องค่อยๆหมุนว่ามัน ความรู้สึกว่าเกลียวมันเข้ากับตัวแท่นมันไหมนะครับอย่างเงี้ยก็โอเคละ โอเค นี่นะฮะ เรียบร้อย ปุ่มปลดแม็ก มา เช็คดูก็ได้นี่ ปกติแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการใส่กิ๊บมือครับ กิ๊บมอเตอร์ หรือว่ากิ๊บมือจับนะครับ นี่ สายแดงอยู่ข้างหลัง สายดำอยู่ข้างหน้านะครับ ร้อยเข้ามา ช่วงนี้แบบนี้นะครับ พลิกมาใส่น็อต2ตัวก่อน นี่นะครับ น็อต2ตัวก่อน ผมสร้างแม่เหล็กที่อยู่ตรงหัวปลายไขควงนะครับ ให้มันมีแรงดูดน็อตนะครับ นี่มันจะได้ไม่หลุด ร้อยตัวหลังก่อนตัวหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ตัวหน้านะครับ โอเค ย้ำก่อน โอเคนะครับ ย้ำ หยิบมอเตอร์แน่นแล้ว ใส่มอเตอร์นะครับ ตัวนี้ ดำจะอยู่ข้างหน้านะจำได้ไหมเหมือนตอนที่เราถอดดำจะอยู่ข้างหน้านะครับ เอาขั้วสีดำไว้ข้างหน้า ถ้าเป็น ENC จะกลับกันนะครับ ก็ สายแดง นะครับ สายแดงหางปลา นี่เป็นหางปลานะครับ ก็จะอยู่ด้านหลัง แบบนี้ จับให้มันเข้าอยู่ใน ช่องเสียบกึ๊บแบบนี้นะฮะนี่ ต่อไปนะครับ ขออนุญาตย้ำนะ ผมจะย้ำทุกครั้งนะครับ พยายามจะย้ำทุกครั้ง จึ๊บ นี่ฮะ หน้าหลัง แล้วก็ ใส่แผ่นปิดตูดมอเตอร์ ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้บล็อก ตรงนี้นะครับ อยู่ในตำแหน่งแบบนี้ ไม่กดสายไฟนะ นี่แบบนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวกดสายไฟกันสายไฟดีดกับในกิฟตัวนี้มันมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ใส่น็อตครับ ช่างบางคนก็รำคาญที่มันเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้นะ เขาก็จะใช้เปลี่ยนเป็นน็อตแบบหัวแฉกก็มีนะครับ ก็มีที่ร้านก็มีน็อตหัวแฉกอยู่ แต่โดยทั่วไปของเดิมนะ เราจะใส่ของเดิมให้ลูกค้านะครับ นอกจากว่า มันจะหวานเราก็จะต้องเปลี่ยน แต่เอาละกิฟมอเตอร์ตัวนี้ทำมาดีนะ เดี๋ยวนะสรุปมันเข้าเปล่าวะเนี่ย เอ้า ต้องกดลงไปให้สุด สักครู่นะครับ เหมือนน็อตมันไม่เท่ากันนะ ผมว่าแล้ว น็อตไม่เท่ากันครับเพื่อนๆ ไอตัวสั้นอยู่ข้างหน้าครับขัน ก็ว่ามันทำไมไม่เข้าเกลียวสักทีนะตัวยาวอยู่ข้างหลังนะ น็อตหน้ากับน็อตหลังความยาวความสั้นไม่เท่ากัน คนละเบอร์กันนี่เข้าละ โอเคน็อตสองตัวนี้ไม่เท่ากันนะตัวหน้าสั้นตัวหลังจะยาวกว่านะครับเรียบร้อยละ ก็ ใส่ตัวนี้ ตัวดันโบหรือบางคนก็เรียกไม้แบตหลอกใส่เข้ามา เป็นอันเสร็จพิธีทีนี้ มาต่อไฟดู ว่าประกอบกับแล้วทุกอย่างจะเหมือนเดิมไหม semi auto save จะได้ไหม save นะฮะมาที่ save ก่อน ติดนะเว้ยอย่าขายหน้าเขานะเว้ย มาครับ auto เอาเป็นว่าเรา ถอดให้ดูประกอบกับให้ดูทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิม <laughs> ผมไม่ได้ถอดปืนไม่ได้ทำคลิปวิดีโอถอดเองแบบนี้มานานแล้วส่วนใหญ่จะ ให้ช่างแบงค์ทำนะครับวันนี้ช่างแบงค์เขาหนีกลับบ้านก่อนก็ผมโซโล่เองเลยกับช่างเอ็มนะครับ ไหนๆก็ทำละประกอบกับให้เป็นกระบอกนะ เห็นไหมเขาทำทุกอย่างมารองรับปลั๊กดินหมดเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม งานดีนะผมว่างานดีนะ ราคา 5,000 กว่าบาทเอง นี่ ทุกอย่างก็อยู่ใน block set ของ body เขาเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเหมือนกันในราคา เท่าไหร่ 5,500 5,800 6,000 กว่าบาท 6,700 5-6,000 แพงสุดคือ 6,700 นะพี่เอ็มเนาะ เล็งน็อตก่อนเล็งน็อตก่อน เกลียวค่อนข้างละเอียดนะครับ เรียบร้อยละ เป็นอันเสร็จพิธีครับ ต่อไปก็ประกอบชุดหน้ากลับเหมือนเดิม นะครับ ประกอบชุดหน้ากลับเหมือนเดิม ฟืบเข้ามา เนี่ยมันจะติดตัวเนี้ยเราต้องมีเทคนิคในการขยับมันนิดนึง นะครับเล็งหัว air nozzle กับท่อ ทุกอย่างให้ตรงกันดันเข้ามาดึงคันล่างยกขึ้นนิดนึง ครับ ติดตัวนี้ ติดตัวนี้อีก สไลด์กลับไปก่อน นี่ไอตัวนี้แหละ ต้องระมัดระวังนะครับดันเข้ามายก ติด เรียบร้อยประมาณนี้ครับ อยู่ในบล็อกของเขาแล้ว ใส่ สลักล็อกหน้า นี่ตัวนี้นะ พลิกมา ขันล็อกหกเหลี่ยมเจ้าตัวนี้ อ้าว เสร็จพิธีแล้ว มีแค่นี้แหละนะครับ ใส่ฝาปิดพันท้ายใส่ตัวนี้ก่อนแล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็ใส่พันท้ายครับ กดซ้ายขวา เรียบร้อยครับประกอบกับทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์นะฮะเป็นไปตามความคาดหมาย โอเคครับฝากไว้อีกหนึ่งคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับสำหรับการประกอบเกียร์บล็อกเจ้าตัวยี่ห้อ Double Eagle กลับนะครับจากที่ถอดให้ดูแล้วประกอบกลับให้ดูด้วยนะครับเซตทุกอย่าง ให้อยู่ในตำแหน่งเดิมเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของการเซตระบบไกนะครับก็ safe semi auto burst mode ตั้ง3นัดหยุด2นัดหยุดนะมันตั้งได้ถึง5โหมดนะ5นัดหยุดนะครับแล้วก็ safe semi auto นะครับแล้วก็ตั้งความตื้นความลึก ระยะของไกได้นะ5ระดับโอเคเดี๋ยวตัดเป็นคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ